วันละ1นาทีกับ Blockchain 101 ผู้สืบทอดของซาโตชิ Nakamoto Gavin Andresen Gavin Andresen นั้นเป็นหนึ่งในทีมนักพัฒนาหลักของ Bitcoin และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ซาโตชิเมลถึงก่อนที่เขาจะหายตัวไป Gavin เข้ามามีส่วนร่วมกับ Bitcoin ในปี 2010 โดยเริ่ม submit โค้ดให้แก่ซาโตชิในการพัฒนาให้ Bitcoin Core ดีขึ้น ซาโตชินั้นเริ่มที่จะเชื่อโค้ดของ Gavin วันหนึ่งซาโตชิถาม Gavin ว่าเขาจะนำอีเมลของ Gavin ไปใส่ในหน้า homepage ของ Bitcoin ได้หรือไม่ และเขาตกลงหลังจากที่ซาโตชิได้ถอยไปอยู่เบื้องหลัง Gavin ได้กลายเป็นผู้นำในชุมชนของ Bitcoin Gavin ได้สร้างทีมพัฒนา Bitcoin Core และเริ่มอุดรูรั่วของโค้ด Bitcoin และพัฒนาให้ซอฟต์แวร์มีความเสถียรมากขึ้น ในปี 2012 Gavin ได้ก่อตั้งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอย่าง Bitcoin Foundation อาจพูดได้ว่าความสำเร็จของ Bitcoin นั้นเกิดจากการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ของ Gavin และทีมของเขา